เราก็มาถึงท่าเรือ Seatran Ferry แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูเรื่องของเวลานะฮะ ที่เราจะต้องเสียเงิน
ผมว่าน่าจะ 9 โมง
นั่นไงว่าเราเชื่อรถคันนั้นต้องมาจากโรงแรม
เนี่ยรถปิกอัพ ขับเข้า
เขาจะไปเกาะสมุยกัน
บัตรจุดจำหน่ายบัตรคิวนะฮะเนี่ยไปที่คิวจองอะคุ
ขับรถขึ้นเรือเลยเหรอ
งนี่
เรา
เข้าไปเลย
เราไม่ใช่คิวจองเราคิวปกติ
ช่องนี้เลยเหรอ เอาช่องไหน
ก็ถามเขาก่อน
เนี่ยขวาเนี่ย
ขวาเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
Ticketing
นั่นแหละ ticketing
ขวบครับ
10 ขวบคนหนึ่งผู้ใหญ่3 คน
ครึ่งราคาค่ะ
อ่ะฮะ
ค่าโดยสารไม่รวมคนขับนะคะ
คนขับจะรวมกับรถไป
ไม่รวมคนขับ ก็คือมี2 คนแล้วก็เด็ก10 ขวบคนหนึ่ง
แต่ว่าของเด็กต้องซื้อครึ่งราคาจากด้านในนะคะ
ตอนนี้เราก็ กำลังจะไป ที่ห้อง เพื่อจะเตรียมขึ้นเรือนะครับ เนี่ยครับเป็นทางลงเรือ เอาแล้ว <laughs> นี่รถเราลงมาแล้วนะครับ
แล้วคนขับรถจะไปไหน
ไม่เห็น
ไม่รู้ แล้ว
เห็นเอาคนแอบไป
ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะ ผมครั้งที่3พรุ่งนี้ครั้งที่อะไรครั้งแรกใช่ไหมผมครั้งที่3แล้วครับมาเกาะสมุย
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกก็มาเมื่อตอนแต่งงานใหม่ๆนะกี่ปีแล้วเนี่ย20 30 ปี แล้วก็ ปี10ปี10มาทำสารคดีเนี่ยกับแซมกับคุณลุงปุ๊ นะฮะนี่ก็เป็นครั้งที่3ห่างกัน2 ปี และได้มาอีกเรื่อยๆแววแล้วมีแววว่าจะได้มาอีกเรื่อยๆฮะเรายังอยู่บนเรือซีทานะครับเป็นเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากนะครับตอนนี้เรือก็ออกจากท่าแล้วนะครับ กว่าจะ ถึงก็นู่นน่ะได้เดินเล่นเลย
ไอจะออกไปอยู่ข้างนอก อุ้ยบอสตาเลย พ่อเลื่อนไป
แล้วเราก็อายเป็นคนอ่านเอง
ไปเลย
อ้าว
ตอนนี้เราก็กำลังออกจากเรือนะครับ
อันนี้คงไม่มีเสียงนะ
บรรยากาศก็ดูสนุกสนานเริงเรื่อง
มันเป็นภาษา
นี่แซมมี่
ไม่มีภาษาไทยอะฮะ
อันนี้เป็นเว็บของต่างประเทศ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
ถ้ามันหยุดพูดก็แปลว่า เลื่อนไปอีกหน้าหนึ่ง แปลว่าหมดแล้ว
ออกมาแล้วครับเราออกมาจากเรือแล้วครับตอนนี้ขึ้นฝั่งแล้วเย้
แล้วหน่อย
สวัสดีครับ